โอ้โหพี่น้อง เศรษฐีขอดทรัพย์ของน้าเล็ก หมดสภาพเลยฮะ ดูเลย ใบเหี่ยวใบแห้งเนี่ยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวต้องจัดการสักหน่อยนะเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะ วันนี้มีโอกาสว่างๆเดี๋ยวจัดการสักหน่อย เอา ตัดใบ เนี่ยแก่ๆทิ้งไปเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางเนี่ยพร้อมแล้วนะครับเปลี่ยนกระถางใหม่ ใส่ปุ๋ยใหม่ ดูว่าจะงามขนาดไหน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ มา ดูแลต้นไม้กันหน่อยเนี่ย ต้องตัดแต่งครับเพราะโอ้โห มัน แย่มากๆอ่ะ ใบมันเหี่ยวมันแห้งนะมัน ใบแก่แต่น้าเล็กต้องตัดแต่ง คือที่มันใบมันแห้งขนาดนี้เพราะว่าบางทีมันขาดน้ำ ไม่ได้รดน้ำ 2-3 วันก็ เรียบร้อยแล้วฮะ ดังนั้นการปลูกไม้พวกนี้ต้องดูแล ไม่มีเวลาดูแลต้องทำใจฮะนะ ไม้จะไม่สวย ต้องตัดเอาใบแก่ทิ้งจะได้ไม่สวย ไอ้ที่ไม่สวยไม่สวยมันจะได้หายไป เอาเลยฮะง่ายๆ ได้เปลี่ยนกระถางสักหน่อย ใส่ปุ๋ยใหม่ น่าสงสารฮะน่าสงสาร บางทีเจอช่วงน้าเล็กไม่ค่อยสบายด้วยก็ ทำให้ ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะมา จัดแต่งเท่าไหร่ เนี่ยเศรษฐีเงินขอดนะเศรษฐีขอดทรัพย์นะ เวลาแก่เขายังมีตรงนี้เป็น ม้วนนะสวยงาม ยิ่งขอดเยอะก็บอกยิ่งมีเงินเยอะ สงสัยน้าเล็กจะมีเงินเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องทำให้ขอดใหม่ จะได้เก็บเงินได้เยอะๆ <laughs> ก็เป็นความเชื่อฮะทำไปมีความสุข ตัดแต่งพอประมาณนะ เงาเขาก็เหมือนแบบเหมือนมีรากเยอะนะ เดี๋ยวดูรากเขาหน่อย เป็นยังไง โอ้โห พี่น้อง ดูฮะ เลี้ยงไว้นาน มีแต่รากไม่มีที่จะหากิน เนี่ยไม่มีดินเลย โอ้โหจะให้มันงามได้ยังไงฮะเนี่ย บางทีเราต้องดูนะถ้าใครเลี้ยงต้นไม้เนี่ย ถ้าเราแบบรดน้ำอย่างเดียว โดยที่เราไม่สนใจข้างในเลยว่า รากก็จะไปหากินอะไรเพราะ รากพวกนี้ก็จะลงด้านล่าง ดินที่มันอยู่ด้านล่างมันก็จะโดนโกยขึ้นมาโกยขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ด้านบน นี่ฮะดินมาอยู่ตรงนี้หมด เดี๋ยวน้าเล็กจะตัดแต่งเอา รากนี่แหละนะ ไม่ต้องมีรากเยอะหรอก เดี๋ยวเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายเนี่ย ตัดไปเลย ให้เขางอกรากใหม่ ดูฮะโอ้โหดูรากเขา ใครที่เลี้ยงไม้พวกนี้ลองดูนะว่ามันหมดสภาพมัน หลายปีที่เราไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนี่ย ต้องดูครับต้องดู โอ้เห็นแล้วสงสารเลยฮะนะ ตอนแรกเราดูข้างบนนี่คิดว่ามีดินนะ เราก็ไม่ได้ใส่ใจคิดว่ารดน้ำอย่างเดียวรดน้ำอย่างเดียวแต่พอมาดูจริงๆแล้วโอ้โห มันมีแต่รากเต็มไปหมดเลย มีแต่รากแต่ไม่มีอาหารให้ไม่มีดินให้ เดี๋ยวทีนี้ คงได้ ดินใหม่รากใหม่ เล็กเติมปุ๋ยให้แล้วฮะเป็นปุ๋ย ออสโมโคสไปนะ เดี๋ยวไปดูฮะนี่ฮะก็คือดินเราเตรียมไว้แล้วแล้วก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยออสโมโคสเราธรรมดานี่แหละนะ คือถ้าใครมี ปุ๋ยขี้วัวก็ใส่ไปผสมได้อยากจะได้ใส่ ขี้ไก่อัดเม็ดก็ใส่ได้นะหรือว่าขี้ค้างคาวอัดเม็ดก็ใส่ได้นะ เพราะฉะนั้น จัดเลยฮะนะ นี่ เป็นไงอะไรก็ตัดแต่งรากอย่างเดียวพอตัวนี้ เราไม่อยากไปทำลาย ข้างบนนะข้างบนมัน เดี๋ยวมันจะทำให้มันตายได้นะก็เอาแค่นี้พอนะแล้วเราก็ใส่ลงกระถางไป แล้วเราก็ วางไว้เฉยๆอย่างนี้แหละหรือว่าเราจะหาดินมากลบนะเพิ่มขึ้นก็ได้ นะเดี๋ยวนะเล็กหาดินมากลบเพิ่มอีก นี่ปลูกเรียบร้อยเราก็รดน้ำกัน นี่ ดูดีขึ้นเยอะนะเราตัดเอาใบแก่ออก ก็จะดูดีขึ้น แล้วรดน้ำให้ ชุ่มอัดให้แน่นไปเลยนะ แล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไร ก็เป็นวิธีการง่ายๆของน้าเล็กนะ หลายคนจะเอาไปใช้ก็ได้นะ ไม่หวง นี่แหละก็อย่าลืมฮะปลูกต้นไม้นะต้องดูแลนะต้องเอาใจใส่เขา ต้องเข้าใจนะว่า สภาพของแต่ละ ต้นไม้แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันต้องศึกษาให้ดี ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ